สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาให้ดู อะไรนะ เขาเรียกว่าดอกจอก พวกพืชที่อยู่บนพื้นน้ำอ่ะ มารีวิวนะคะ จะมีต้นอันนี้ ไม่รู้เรียกว่าต้นอะไร <laughs> แล้วก็อันนี้ เนี่ย อันนี้ แล้วก็อันนี้ เซตมันเป็นเซต เซตละแบบเกือบ 10,000 วอน เนี่ย แล้วก็ดอกอันนี้ ต้นไม้มันสีสันมันสวยงามดีนะ เดี๋ยวนี้ที่นี่เขามีขายนะ นี่ก็ดอกจอก ดอกจอกบ้านเรา <laughs> รู้จักแค่ดอกจอก แล้วก็อันเนี้ย น่าจะเป็นแหนแดง อันนี้น่าจะเป็นแหนแดง <laughs> นิดเดียว นิดเดียวอะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อ่ะ ให้ดูใกล้ๆว่ามีอะไรบ้างนะ ตัดตรงตูดเลยไหม เราว่าตัดตรงตูดดีกว่า ง่ายกว่า มันลอยบนน้ำอย่างนี้มั้ง โอ้โห ตาย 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 ฮอนซู โอ้ มันเป็นกอๆแบบนี้ด้วยล่ะ อันนั้นติ๊กติ๊กติ๊ก มันเป็นต้นแบบนี้ เป็นกอๆ แล้วก็ อันนี้ก็ดอก น่าจะ อันนี้ก็ดอกจอก ดอกจอกบ้านเรา อันนี้ตัดตรงหัวดีกว่า มันเป็นแหนแดง น่าจะเป็นแบบแหนแดงอะ นี่ๆๆ โอ้โอ้ ตัด เป็นแบบนี้ อันนี้สีสวย เขาเลี้ยงขายนะที่เนี่ย เลี้ยงพวกพืชน้ำขาย ฮะ 앉아. 이쪽 와.
ใช่ อ๋อ มันมีแบบเป็นสีกับ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแบบสีๆหน่อย มันจะเป็นแบบกอๆหน่อย No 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 คอนซู เดี๋ยวเราจะเอามาใส่อ่าง อู้ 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 เอ๊ะ